โยมวาสนา ถัดจากโมหะซึ่งเป็นเจตสิกตัวแรกในกลุ่มโมจตุกะเจตสิก หลวงพ่อจะเล่าเรื่องเจตสิกตัวที่สองในกลุ่มนี้ ซึ่งก็คือ อหิริกะเจตสิก ความไม่มีความละอายบาป เรียกง่ายๆว่าไม่รู้จักอายตนเองเมื่อคิดชั่ว พูดชั่วหรือทำชั่ว ส่วนอีกตัวที่ใกล้กันคืออโนตัปปะ ความไม่เกรงกลัวบาป สองตัวนี้เป็นฝาแฝดแห่งอกุศลธรรม มาคู่กันเสมอ
หลวงพ่อเจ้าคะ มีอุปมาให้เห็นภาพไหมคะ
แน่นอน ฟังให้ดีนะโยม อุปมาหนึ่ง อหิริกะ เหมือนคนที่เดินเปลือยในตลาดแล้วไม่อาย แม้รู้ว่าผิดปกติ แต่นางก็ไม่สนใจใคร สายตาใคร ใจด้านไม่รู้จักอับอายเลยว่ากำลังกระทำสิ่งต่ำทราม อุปมาสอง เปรียบเหมือนสุนัขที่กินขี้ของตัวเองต่อหน้าคน มันไม่รู้สึกว่านี่คือสิ่งน่าอาย จิตที่มีอหิริกะก็เช่นเดียวกัน คือทำอกุศลโดยไร้ความละอายภายใน อุปมาสาม อหิริกะก็เหมือนตะไคร่น้ำที่เกาะอยู่ริมคลองเน่า ไม่เคยรู้สึกเหม็น ไม่เคยรู้สึกสกปรก เพราะมันอยู่กับความสกปรกจนชิน อุปมาสี่ เปรียบเสมือนโจรที่ฆ่าคนโดยไม่รู้สึกบาป เพราะจิตมันด้านชา ไม่เห็นค่าความดี นี่แหละอหิริกะ ตัวสำคัญในอกุศลธรรม อุปมาห้า อหิริกะเหมือนกระจกที่ไม่มีเงา ทำชั่วแล้วก็ไม่มองเห็นตัวเอง ไม่สะท้อนกลับมาว่าเราทำชั่วอยู่
หลวงพ่อเจ้าขา แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าตัวเองมีอหิริกะอยู่
โยมให้สังเกตใจเวลาเราคิดหรือทำไม่ดี ถ้าไม่มีความรู้สึกสะดุ้ง สะอึก หรือสะอิดสะเอียนในใจ นั่นแหละโยม อหิริกะเริ่มทำงานแล้ว แต่ถ้าใจมันยังรู้สึกไม่ควรเลย ทำอย่างนี้ไม่ดีเลย นั่นแปลว่าหิริ ยังพอมี ยังมีความละอายใจคอยดึงไว้ได้
แล้วจะกำจัดมันยังไงเจ้าคะ
ด้วยการเพียรพินิจพิจารณาโทษของอกุศล ฝึกอัปปมัญญา กรุณาเมตตา และสังวรอินทรีย์ ใช้โยนิโสมนสิการ ทำใจให้ละเอียดและมีหิริและโอตัปปะประจำจิต อหิริกะก็จะค่อยๆอ่อนกำลังลงเอง